มีช่อง อ๋อ มีเหนือเนตรกรุ๊ป Official โอเค ไปกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องขายของ เป็นช่องขายของของเหนือเนตร แล้วคนก็บอกให้ฝากช่องไอเราก็ไม่รู้ว่าช่องอะไร เพราะยังไม่มีใครแจ้งมา ขึ้นครับ นี่ไงขึ้นครับ มีช่องช่องหนึ่งที่เข้ามาดูเราตอนนี้ เราจำได้แล้ว อยากดูก็ดูไป คุณจะได้รู้ว่าเรามีความสุข ขอบคุณครับ แอบเข้ามาดูลืมเปลี่ยน account สิแน่แน่แน่โอ้ยสับสนสับสน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอา account นี้มาดู เอา account นี้มาดูได้ไงนะ โอ้โอเห็นหรือยังนะ โอ้จะเข้ามาดู จะเข้ามาดูก็ลืมเปลี่ยน account แล้วนะ โอ้โอตายแล้วพลาดที เขารู้ได้ยังไงนะว่าเป็นเรา <laughs> โอ้โอเดี๋ยวไปสลับ account กันไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอุตส่าห์จะแอบเข้ามาดูจะเพื่อหน่อยหนึ่งกันเลยนะนะ อุ้ยพลาดเลย ตายขออภัยทีดันไปเห็นก็เข้าโอ้โอ เออ อุ้ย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 จะเม้นดีไหมนะจะเม้นเดี๋ยวเขาก็รู้ไอ้ไม่เม้นดีกว่า เอาไม่เอาดีกว่าเอ้ยออกดีกว่าเอ้ยทำไงดีดีเดนนาดีนะนาดีนะนาสับสนไปหมดแล้วจะเอา account ไหนเข้ามาดูอีกเขินเลย เอาด้วยเราแกล้งมองไม่เห็นดีกว่า แกล้งมองไม่เห็นดีกว่าแล้วนะนะ เอ๊ะจะปรับดีไหมเอาไม่เอาดีกว่า ไม่เอาปักหมุดเดี๋ยวเขารู้ตัว จะด่าสักหน่อยอุ้ยตายแล้ว จะเมนด่าสักหน่อยจะเมนด่าสักหน่อยดันเอา account จริงเข้ามาทำไมล่ะเนี่ย ลืมสลับ account เข้ามาดูแล้วนะเนี่ย ด้วยจ้ะ ขอบคุณนะครับที่ตุ้งมา กะเข้ามาดูแล้วก็แบบจะไปแบบแขวนด่าไงแบบอุ้ยมาเปิดอันนี้นั่นนะแฮะรู้นะ รู้นะรู้นะรู้นะนะนะ